เราสบายดีพี่น้องมาตอบคอมเม่นี่เด้อลวทามาอ้า,อายเจ้าเคยติดคุกบอขอโทษเด้อสันนายจะขอโทษที่ทามานี่แหละเนาะเพราะฉะนั้นแหละกล้าท้ามก็กล้าตอบเนาะคอยก็เคยเล่าประวัติขอยลงในยูทูบเนาะอ้า,อายสีบอกันเลยว่าเคยประมาณเก่าขั้งนี่แหละถ้าจำบุพิพสาบานเป็นเรื่องจริงเนาะเก่าขั้งนี่แหละเนาะติดขั้งแรกในชีวิตติดคุกนี ติดอยู่ประเทศไทยถืออยู่โซอน,นอภาษีจเจริญคดีทะเลวิวาทตีกันถือสีวันเนาะอายไปประกันออกครั้งที่สองอีก,กถืออยู่ภาษีจเจริญอีกครั้งที่หนึ่งถือจับอยู่พิกเซมซ้อยอ่าสี่แปดัดจันทร์ครั้งที่สองถือจับอยู่พิกเซมส้อยหาแปดเนาะซ้อยภาษีจเจริญเลยแหละมนทะลุได,ด,ด้เด้ครั้งที่สามมาถือจับอยู่เล่าคดีทะเลวิวาทเนะาะครั้งที่สี่ถือจับอยู่เล่าอีก ตัดสินหกเดือนเนาะครั้งที่หาครั้งที่หกครั้งที่เจ็ดนี่ก็ถือจับอยู่ล่วาาเวิร์เจออะไรจุรจดครั้งสุดท้ายครั้งที่เก่านี่คือจับตัดสินหาไปเนาะครั้งสุดท้ายครั้งที่เก่าเนี่ยเรื่องจริงกล้าทํามก็กล้าตอบแต่ทุกครั้งที่ถือจับฮะโบมี่คดีขี่หลับเรื่องกริงซาบะเรื่องจิิงบบได้คิโมโบได้คิโตวอีกล้าทํามก็กล้าตอบถือคุกเ่รามันเป็นแนวเถิเนาะ มันแนวอ้ายแต่ก็ยอามาเป็นควรเป็นจริงได้เนาะถ้าเกิดจะคู่ประวัติอ้ายอีกชัดเจนเห็นจะไปฟังในยูทูบด้อยพิมพ์เขาไปคําว่าพอ่อน้องแต่งเป็นภาษาไทยเนาะบอจกจกัเขาไปได้โพรไฟดิจิตอกนี่กินขอยเบื้องมันมีสองยูทูบนะฮะอยเล่าประวัตินนคอยลรงอาหารบดถือคุกถือกอกเรื่อแต่ข้าวติดยาเสพยังเคยผ่านมาบดเน,นาะกต่จนปัจจุบันนี่ก็ถือว่าเลิกแล้วเพราะฉะนั้นแหละ แต่ว่ามาบอกเป็นอุทหรณ์บ่อยางไง้คนรหลุดลังเอาเป็นแบบเป็นอย่างมันเป็นสิ่งที่บุรีที่บอกมาเนี่ประมาณนั้นเนาะการถามกับกาตอบไ้โอเคเนาะบายบายสบายดีเอาสบายดีอพอนนี่น้องมาตอบคอมเมนต์นี่เนาะราว่าคดียังอ้ายขังที่เจ๊กกับขังที่เก่าเพราะว่าคลิปบางแหลกอะคอยได้ว่าไว้ว่าคอยได้ตีขุกเก่าขังเนาะมีเอฟซีถามมาแล้ประเด็นเราจะคู่คดีที่เจ๊กกับคดีที่เก่า แล้วก็มีเอฟซีพู่นนี่คอมเมนต์มาว่าอยจะขู่คดีซีคดีหาเนาะเพราะฉะนั้นเราควรจะมาตอบทุกคดีเลยตแต่แต่ละหนึ่งทังเก่าน้อพี่น้องฟังจบเลยจากคอมเมนต์เด้อคดีที่หนึง่งถือจับโทโยว,วาตี่กันอยู่อ่าวัดจันทร์พิกเซมซีแปดเนาะถืจอ,จ,อถจับอยู่ภาษีเจริญคดีที่สองถือจับอยู่พิกเกษมหาแปดคดีน้ำผ้าต่างดาวเขาลาดอาสนาจักรของไทย เขาคิดว er. ่าข่อยเป็นคนไทยตอนนั้นข่อยเป็นซูเปอร์รถขับหลุดหล่องแลนบุกกรุงเทพเนาะตอนนั้นข่อยถือประกันโตแซนสองหมื่นถือคุกบอดเดือนเนาะคดีที่สามทะวิวาทอยู่โรงแรมอยู่บ้านพักอยู่โคเซตถือจับส่งสารวัตรตอนนั้นก็ติดคุกบอดเดือนเนาะคดีที่สี่เป็นข่อยได้อลาวาดในหมู่บ้านเผาโหลดมอไซค์นอรสุนิกไทยและก็ได้โทรหาหัวหน้าตำรวจหัวหน้ากองพิสการให้ออกมาจับและเขาก็ออกมาจับข่อยกระตือคุก ตอนนั้นตัดสีนหกเดือนนอก,กระถือหกเดือนสีเลยนอกพี่น้องคดีที่หานี่แมนวาข่อยได้อลาวาดอีกในหมู่บา้านคนเมิดบปานนี่นั่จับข่อยส่งตำรวจนอคดีที่หาและในคดีที่หานี่คข่อยถือคุกในเดือนหนึ่งแล้วข่อยได้ต้นคุกอีกในแหกคุกแหกคุกไปแล้วแล้วเขามานั่มจับคดีตัวเก่านี่เป็นเป็นหกเป็นหกขังนอถือคุก บาานมีคดีที่เจ็ดคอยได้ประวัดอยู่บาตรนา้าแพงประวัติมีเรื่องกันนี่แหละแล้วคอยได้ไปตีเขาไปทุบเพื่อนเขามุนวืดเนาะเขาก็จับข่อยคดีที่เจ็ดในคดีตัวนี้คอยได้แหกคุกอีกคอยถือคุกได้ประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนนี่แหละคอยได้แหกคุกอีกพอแหกไปแล้วกลับมาเขาคอยถือจับอีกเป็นเธอที่แปดเนาะ เป็นเดือนที่แปดปุ๊บเนี่ยเขถือจับเนี่ยออาถือ,อได้รอีกะมาณเดือนสองเดือนเขาได้แหกคุกอีกมีไป,ปะมาณสามเดือนไปอยู่ประเทศไทยได้กลับมาแล้วเขาจับข่อยคดีตัวข่อยอรหัตถูเพื่อด,ดีเดือที่เก่านี่และผู้ดีพอ่อญานนติในโตขออ่อยเป็นสิ่งเสียติดครั้งที่เก่านี่เขาถือจะสิจจ้จำคุกหาปีเนาะก็อยู่จนจุบถือแต่ปีสองพันสิบหาจนออกปีสองพัน ชอบมันเศร้าชอบมาทิพเก่ากับชอบมันเศร้าเนาะกับประมาณน,น่เนาะพี่น้องกาถือว่าที่เมื่อวานจูพังนี่เป็นอดีตมันผ่านไปแล้วเนาะปัจจุบันนี่ก็เปลี่ยนแหละเป็นคนดีแล้วถ้าเกิดผมได้ยากพังเพิ่มเติมประวัติขอยขาไปเบิรน์ในยูทูบนี่เขาไปในหลิงโปรไฟล์ของติ๊กต็อกนี่มียูทูบหน่อยขอเล่าประวัติขอยลงหันบิดเนาะแล้วก็มาเตือนสติน้องๆหน,น,นุนลังเอาสบายดีพี่น้องมาตอบคอมเมนต์นี่เนาะ ม in ีคลิปก so ่อนคอยตอบคอมเมนต์ fc fc ถามมาว่าไอ้พ่อันจะเคยติดคุกแค่ขังเราก็ถามดูคนใจของเลยตอบให้ว่าคอยเคยติดคุกเก่าขังเนาะคลิปนั้นกับคอมเมนต์มีเป็นพันคอมเมนต์เลยหลายร้อยคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาว่าล่อขังที่ซิฟขังที่ซิฟได้สิติดอยู่ใจนุนนี่นั่นเพมือนว่าเพราะฉะนั้นแหละคนมาตอบเลยหลายคอมเมนต์ที่ว่าล่อขังที่ซิฟแต่คอยยกตัวนี้ขึ้นเพิ่นพิมพ์มาว่าล่อเถื่อที่ซิฟแล้วเพิ่นก็หัวฮ่าห่าห่าเนาะเพราะฉะนั้นแหละคอยเลยอยากมาบอกว่า เป่าไม้ของข่อยที่ขอมาเบาว่าขคอยติดเก่าขังบ่ได้บอกมาบอกเพื่ออย่าให้พวก้าล่อคอยนีขังที่สิเขาใจบอกเนาะเป่าไม้ของข่อยที่ขอมาเบานี่เพื่ออยากเตือนสังคมน้องรุนหลังว่าพวก้าที่ยังสะอาดยาให้มีขังที่หนึ่งตีหกฮะเพราะะนาดเลยเตือนสติเชียยังไ้ระวังเนาะยาส่ให้มีขังที่หนึ่งคอยนี่ยังว่ามันได้ผิดผ่าดไปแล้วกับข้อถทษข้อไฟสังคมเนาะกูมือนี่ก็เปลี่ยนแล้วเนาะแต่คอยก็ ได้ใส่เวทใส่กมข่อยเด้ข่อยที่เฮ็ดชิงที่บุรีติดคุกแปลกขังข่อยก็ถือว่าก็ใส่เวทใส่กมแล้วถือคุกถือของจนคู่มือนี่คอยก็บ่มีคดีขังข่าเลยเนาะข่อยก็ถือว่าบริสุทธิ์แล้วว่าง่ายซะเนาะประมาณนั้นบ่ต้องล่อ่อยขังที่สิบมามิตรว่าเจ้าเตือนสติเจ้าเองอยู่ใส่พี่ขังที่หนึ่งโอเคเนาะหูเรื่องเอาสบายดีพี่น้องมาต่อคอมเบ็ดอี่เนาะต่อเลยต่อเลยจากโตทีว่าเหลืองขุกเนาะมันเม็นมาถามว่า คุกอียังคือแหกง่ายแขกง่ายว่าไาสัน่นเนาะกระิมาตอบเลยคุกอียังก็คือกัน้นั่ได้เละมันมีคำว่าแหกงา่ายถอกเนาะลาจะบอกเขาใจสิทามาเพราะฉะนั้นแล้วเขาสิตตอบให้วา่ามันบ่กเกี่ยวที่คุกเนาะกระชิว่าวา่า เกี่ยวที่ใจมันก็คือสีดูดีปวดคอยผัวเอาดิเพราะฉะนั้นแล้วข้อนุญาตใส่คำว่ามันเกี่ยวที่สันดานคอยนี่มันบอดี้ความหมายท่านยาเนาะหนึ่งเลยมันสันดานเท่านี้มันคิดอยากแหกมันบ่อยากอยู่นี่แหละความหมายเนาะสองเลยมันโอกาสล่อโอกาสเพอเนาะสำคัญกันเป็นกาเหตุกาทําแล้วว่าง่ายว่าถ้าสิเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้คันเบาไปมันก็คือสี บอกให้ตัวเองดูดิมากับโแมนนนะเพราะว่าสซีพียะเทีย,ทยจะว่าขนาดนังแหงนี่บมมิซีวิตจะว่ายุ่นเซฟายอนห่อนนี่มันยังมันยังดียังงอนะแบบเดียวกันเปียเทียบใส่คน,นคือกันคนดีๆเรื่องดีเรื่อง,องสภาพหา่างไกลว่ะบัวจำไปใส่ขุกมากับแบบเดียวกัำนังแหงกันเนาะนะ ก็เสียว่าใจดีบมแม่ก็ใจดีจคือจิบุถคุกดอกกันนะแต่ครับจะสูล,ลาบาเรื่อพี่น้องเ้วยอก็ว่าไป่เท่าความเป็นจริงขาอก้าตอนความจริงคือว่าเขากัเองตอบแบบกันเองพี่น้องในโซเชียลบึงนี่แหละเนาะเรื่องคุกม,มันบม่มีไชแหกง่ายดอกเนาะมันอยู่ที่สันด้านเท่านี้แหละเนาะเขามีความคิดแค่ว่าโบยากอยู่ต้องการอย่างแหกคุกแต่เขาสิบหูสิหลอดหรือบุหลอดบุหูขอแต่คอยมีโอกาสด้เห็นพ่อเนาะ แล้วก็บริคิดยอดขึ้นอีกว่าถ้าเกิดว่าเขาไปบรอดกลับมาเขาต้องถืองแน่ถือระเบียบรั่วต้องเต็มแน่นอนตัวนั้นหลานเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วแต่เขาบุกขึ้นจุดๆนะเขาขึ้นจุดแต่ว่าข้อเขด้เห็ุพ่อเออมันอยู่ที่สัตว์นั่นมันอยู่ที่ใจเกาอยู่ที่ใจมันชิรูดีโปรดคอยผู้เฒ่าก็คือว่าสัพย์นั่นแหละบอกว่าแต่แล้วก็มีเอฟซีไทยคือกั้นคอมเมนต์มาว่าโอ้คุกเหล้าเฮง่ายประดันหัวคุกเล้าคุกไข่บุกเดียว นาะมันอยู่ที่สันด้านเขคอยบอกอ่อนเนี่ยคนมันเสียดมันจ่องอยู่นน่นั่นเพราะว่าปกอีจือคุกมีโมเมจิถือกดำหนึ่งสมองหาสมวงหรือว่าถือกดำหาหกหมื่นมันโมแมจมันถือได้รับหาปีสิปีตลอดชีวิตก็มีเห็นนะมันซึ่งคนใจมันเสียดคอแค่มีโอกาสมันอยู่ที่ใจนะอ่ะวาไม่ดูดีนหน่มันอยู่ที่ใจเด้อบริอยู่ที่คุกหรอกอยู่ที่สันด้านมันบริอยดีและนอแอดมินติกรยาแบดไหนที่ว่ามาบอกสังคมเนาะ กับประมาณนั้นบอกสังคมม่เห็นน้ำเลย